ได้มาเป็นแสนนะรอบนั้นอ่ะ
ได้เป็นแสนเลย
ได้มาเป็นแสนเราไปเปิดตัวแบบนั้นนะมันมันมันแรงไปหรือเปล่า
ครับ เห็นกุ้งสปเขาขายของออนไลน์
อ่าครับผม
มี มีรายได้
โดนด่าแล้วได้ตังค์เอา
ได้
แล้ว ได้ไหมสรุปแล้วเป็นผลไหม
เป็นผลครับ
เป็นผลนะ
ครับผมคืนคืนคือประมาณนักสองชั่วโมงได้ไม่ไม่ต้องถึงวันนะครับประมาณสองชั่วโมงแรก
ก็ สองโอ้โหสองชั่วโมงนี่ดังเลยนะ
ตกใจเลยครับเปิด
ตกใจ
เปิดมาเปิดไม่เป็นด้วยให้บอกก็กุ้งเปิดให้หน่อยเปิดให้ดูหน่อยโอ้โหผมดู
<laughs>
ด่าอะไรขนาดนี้
ด่ากันกระจุยกระจายเลย
เออด่ากันเลยว่าผมก็งงกันว่าแต่ก็ไปด้วยดี
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีครับ ก็อยู่กับผมนะครับกบจังนานานะครับกับรายการ เอ็คซพีเรียน กบจังนานานะครับผม รายการนี้ก็เป็นรายการที่จะนำแขกรับเชิญนะครับมาออกรายการเพื่อมา สอบถามกันถึงเกี่ยวกับเรื่องประวัตินะครับเรื่องราวในอดีตเรื่องราวปัจจุบันว่าเป็นยังไง แล้วพอดีผมก็มีแขกรับเชิญนะครับวันนี้ก็ได้แขกรับเชิญมา ได้มาจาก TikTok ต้องบอกว่าได้มาตัวมายากมากนะครับคนคนนี้ จากที่เมื่อประมาณเดือนที่แล้วนะครับ เขาสองคนนี้มีกระแสแรงมากเลยในช่อง TikTok เรียกว่าเป็นแสนเลยดีกว่า ที่เขาได้มาครับ ก็เดี๋ยวเราไปถามเขาดูกันหน่อยแล้วกัน ว่าเรื่องราวความเป็นมาเป็นยังไง ที่เห็นว่าดังใน TikTok เหลือเกิน อ่ะสวัสดีครับ
ครับ
แนะนำตัวหน่อยครับผม
อ่าสวัสดีครับผมเก่งคอไลน์ครับ
ก็จากกระแสใน TikTok ประมาณเมื่อประมาณเดือนที่แล้วนะ
ครับ
ดังกระหึ่มเลย
<laughs>
ได้มาเป็นแสนนะรอบนั้นอ่ะ
ได้เป็นแสนเลย
ได้มาเป็นแสน
ครับ
แสนอะไรพี่
คำด่าเลยครับ
โดนด่าโดนด่าเป็นแสนเลย
นึกว่าได้ตังค์
<laughs>
คอมเมนต์นะครับ โดนคอมเมนต์ด่าหลายหมื่นมาก ถ้าใครอยากจะรู้เข้าไปดูได้นะครับ แต่ช่องมันบินไปแล้วจะเปิดเห็นหรือเปล่าไม่รู้นะ
เราต้องไปดูต้องไปดู
อ่าลองเข้าไปดูกัน ก็เดี๋ยวขอขอถามความเป็นมาหน่อยแล้วกัน จากที่มีกระแสในโลก TikTok เนี่ยในในโลก TikTok เนี่ยที่คนเข้าไปกระหน่ำเราถึงขนาดนั้นเนี่ย
ครับ
เราไปเปิดตัวแบบนั้นนะมันมันมันแรงไปหรือเปล่า
ผมต้องบอกก่อนนี้นะว่าไอ้ที่ผมเปิดตัวแรงคลิปแรกนะครับ
อ่า
ผมซ้อมอยู่ประมาณ ยี่สิบครั้งได้ ซ้อมอยู่ยี่สิบครั้งกว่าจะลงได้กว่าจะใช้อันนั้นได้
ไอ้ที่เปิดตัวแรงๆเนี่ยต้องต้องซ้อมขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ โอ้โหต้องซ้อมผมนะกุ้งสปอไปรับมาไปรับมาไม่ไม่ออกจากคุกมา
ครับ
ก็อยากจะเห็นกุ้งสปอเขาขายของออนไลน์
อ่า อ่าครับผม
มี มีรายได้เลยบอกให้กุ้งทำไงวะอะไรเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
กุ้งเลยว่าทำได้แต่มึงทนโดนด่าได้ไหม
อืม อ่าฮะ
ผมบอกว่าได้ตังค์ไหม กุ้งบอกได้ ทำไปได้แน่นอนบอกเอา
อ่า
เอาเสร็จปุ๊บก็เดี๋ยวนั้นเลยก็ขึ้นรถปุ๊บ กุ้งจะให้ทำไงผมก็ทำ
ก็คือชั่วโมงนั้น ปล่อยตัวมามันมาเลย
โอ้
ยังไม่มีอาชีพอะไรรองรับเราเลยใช่ไหม
ไม่มีสักอย่างเลย
อ๋อก็เลย
ใช่
ก็เลยอยากจะขายของว่างั้น
ก็เลย ครับ
ก็เลย เปิดตัวไปสักปี๊ดเลย
ผมเห็นกุ้งเขาทำอยู่
อ๋อ
ผมก็เลยอยากทำอย่างเขาบ้างไง ก็เลย
อ๋อ
ถามเขาดูว่าเขาทำยังไงอะไรเงี้ย
อ่า
ก็เลยได้คำแนะนำจากกุ้งมาให้ทำแบบนี้
ครับ อืม
ผมบอกว่าถ้าทำแล้วได้ตามผมทำเลย
อ๋อถ้าโดนด่าแล้วโดนด่าแล้วได้ตังค์เอา
ได้
แล้ว ได้ไหมสรุปแล้วเป็นผลไหม
เป็นผลครับ
เป็นผลอ่ะ
ครับผมคืนคืนคือประมาณสักสองชั่วโมงได้ไม่ไม่ต้องถึงวันนะครับประมาณสองชั่วโมงแรก
ก็ สองโอ้โหสองชั่วโมงนี่ดังเลยนะ
ตกใจเลยครับเปิด
ตกใจ
เปิดมาเปิดไม่เป็นด้วยให้ก็กุ้งเปิดให้หน่อยเปิดให้ดูหน่อยโอ้โหผมดู
<laughs>
ด่าอะไรขนาดนี้
ด่ากันกระจุยกระจายเลย
โอ้ด่ากันแบบว่าผมก็งงกันว่าแต่ก็ไปด้วยดีครับ
ครับ
วันหนึ่งก็
ก็คือ เราไปเปิดตัวเพื่อว่าอยากให้คนรู้จัก
ครับ
เพื่อที่เราจะได้มีตัวตนในโลกออนไลน์
ใช่ ใช่ครับ
อ่าก็คืออยากจะขายของ
ใช่อยากจะขายของอยากจะอะไรจนทุกวันนี้นะ ผมหยิบอะไรมาขายก็มี เอฟ ซี นะครับคอยให้กำลังใจก็ก็ซื้อ
อืม
ทั้งที่ซื้อตลาดก็ได้ซื้อที่ไหนก็ได้แต่ว่าเขามาซื้อผมเพราะว่าเขาอยากให้กำลังใจผม
อืมอืม อ่า
เนี่ยทุกวันนี้เป็นอย่างนี้ครับ
ก็คือ ก็คือ เรียกว่าเรียกง่ายๆก็คือ ออกมาก็คือไม่มีอะไรจะทำก็คืออยากจะขายของอยากจะมีรายได้
ใช่ครับ
ไม่อยากกลับไปจุดเดิมแล้วอะไรแบบเนี้ย
ครับ
ก็เลยตอนนี้เราก็ขายของออนไลน์อยู่
ขายของใช่ครับแล้วก็ทำงานประจำไปด้วย
อืมทำงานประจำด้วย
ครับทำตอนเช้าถึงประมาณสักสามทุ่มครึ่ง
อืม
แล้วก็สี่ทุ่มครึ่งก็ไลฟ์สด
ไลฟ์สดขายของ
ใช่
ก็พอมีอยู่วันหนึ่งได้ประมาณเท่าไหร่ครับผม
ก็สองสามร้อยก็อยู่ได้ครับได้ดีคืนนึงก็สองสามร้อย
โอ้สองสามร้อยนี่จัดไว้เยอะแล้วนะ
ครับก็พอได้ครับดีกว่าไปอยู่เฉย
ใช่ถึงจะได้เยอะไม่เหมือนขายยา
ๆใช่
แต่ปลอดภัยแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
ปลอดภัยแน่นอนไม่ต้องหนีใครอดนอนนิดนึง
อ่า
เหนื่อยหน่อยแล้วก็ได้ครับ
ได้ได้อยู่แล้วกลางวันก็มีงานประจำด้วย
ใช่ครับงานประจำอยู่ตรงหลังบ้านนี่ครับอยู่ตรงหลังบ้านของกุ้งสปเนี่ย
เขารับเราเหรือตัวลายขนาดเนี้ย
ก็ ทางบ้านกุ้งเขาทำงานกันอยู่เขาก็ฝากให้
อ๋อคือได้เรียกว่าอะไรอะไรก็กุ้งว่างั้น
เอออะไรอะไรอะไรกันก็กุ้งหมดเพราะว่า
อ่า
มันไม่อยากให้เกไม่อยากให้ไป ขายยาไม่อยากอะไรเงี้ย
อ่า
ก็ผมธรรมดาผมอยู่กรุงเทพ
ครับ
อยู่แถวดอนเมืองอะไรเงี้ย
อืม
กูหมอไม่ได้ไม่ถ้าอยู่งั้นก็เดี๋ยวติดคุกอีก
ถ้าไปอยู่จุดเดิมเดี๋ยวก็กลับจุดเดิมอีกเดี๋ยวก็กลับแบบเดิมอีก
ใช่ เออเพื่อนมันให้การสนับสนุนก็เลยลากมานี่เลยสมัครงานวันนี้ วันรุ่งขึ้นได้ทำเลย
โอ้โห
ดูในไลน์เยอะๆอย่างเงี้ยทำได้
อืม
ครับ
ก็จัดว่าดียังได้เพื่อนช่วยไว้ถ้าไม่งั้นตอนนี้ก็คงแบบ
ใช่
น่าจะน่าจะ ตอนนั้นอยู่ที่ไหนอ่ะ
ตอนนั้นก็ตอนออกมาเหรอ
อ่าตอนออกมาใหม่ๆ
ออกมาใหม่ก็เคว้งคว้างไปอยู่บ้านเพื่อนคนนู้นทีคนนี้ที
อ๋อไม่งั้นก็คงจะเลาะอยู่ด้วยแถวเรือนจำนู้นเรือนจำนี้อีกที
ก็จะ ใช่สงสัยก็คงจะต้องไปเหมือนเดิม
อ่าก็พอดีได้กุ้งสปช่วยไว้
ก็มีโอกาสก็เลยมาเลย
อืม ก็ได้งานกลางวันก็ทำงานนะครับกลางคืนก็ทำงาน
ครับ
จัดว่าสุดยอดนะคนคนนี้
ครับ
ก็สู้ๆไปก็ มันเป็นงานสุจริตไม่ต้องกลัวอะไรอยู่แล้ว
มันต้องสู้ครับ
อืมต้องใช้ลายเนี่ยแหละสู้เขา
มันต้องสู้มันต้องสู้
<laughs> อ่าเดี๋ยวขอย้อนถามกลับไปหน่อยแล้วกัน
ได้ครับ
จากที่ติดคุกมาเนี่ยแล้วตอนนี้ก็อายุสามสิบเก้า
สามสิบเก้า
อ่าตอนนี้ก็อายุสามสิบเก้าแล้ว โอ้โหแล้วเพิ่งออกมานี่แล้วแสดงว่าจัด ถ้าพูดตามภาษาชาวบ้านก็เรียกว่าเฮี้ยมาตั้งแต่เด็กๆว่างั้น
เพียงแต่เด็ก
เฮี้ยตั้งแต่เด็ก
เพียงแต่เด็ก
เดี๋ยวเล่าให้ผมฟังหน่อยแล้วกันว่าขอขอขอรู้หน่อยได้ไหมเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหม
ได้ได้ได้เอาเอาข้าวนะ
อ่าอ่าคร่าว
ข้าว ผมก็อยู่อยู่โตมากันจากสลัมนะเขาเรียกว่าสลัมคือชุมชนแออัดนะ
ๆอ่าอ่าครับผม ครับ
สลัมปากกัดตีนถีบก็กินข้าววัด ก็ไม่มีอะไรนะครับก็ยังไงอ่ะ กินข้าววัดตอนเช้าไปโรงเรียน
อืม
กลับมาบ้านก็มาเจอสังคมแบบสลัมนะครับ
ครับ
ทุกวันต้องทำงานตอนเช้ากว่าจะเข้าบ้านกันก็ดึกดึกดื่นดื่น
ครับ
เด็กอย่างผมเนี่ยรุ่นผมเนี่ย
อ่าฮะ
ก็จะเล่นอยู่ในสลัมนะครับเก็บมาเล็กเกเรกันอยู่ในสลัมผมโตมาแบบนั้น
ครับ
แล้วข้างในสลัมก็ไม่มีอะไรนอกจาก พวกยาเสพติดบ่อนการพนันอะไรพวกเนี้ยผมก็จะเห็นพวกนี้ตั้งแต่เด็ก
อืม
ซึมซับมาเรื่อย
มีแต่สีเทาทั้งนั้นเลย
ครับสีดำๆเลยครับสี
ดำเลยว่างั้นอ่ะมีแต่ก็คือเติบโตมาตั้งแต่เด็กก็คือเจอแต่เรื่องสิ่งที่ผิดกฎหมายอ่ะ
ดำๆใช่
อืม
ก็เลยทำอะไรไม่เป็น
ทำอะไรไม่เป็น
โตมากับของแบบนั้น
สรุปแล้วก็เรียนจบ
มาจบครับจบมสามครับ
จบมสาม
จบมสาม
จบมสามตอนนั้นก็ทำงานด้วยป่ะ
ผมมาอยู่ดอนเมืองตอนอายุสิบสาม
อ่าฮะ
อยู่ตอนอายุสิบสามก็ได้รุ่นพี่คนหนึ่ง
อืม
ฝากให้ทำงานที่คลังสินค้าคาโก้
ครับ
ข้างๆสนามบินดอนเมือง
อือฮึ
ก็ทำคาโก้ก็คอยขับรถมอเตอร์ไซค์คันหนึ่ง เดินตั๋วเดินตั๋วคือตั๋วที่เขาจะเอานำของออกของเข้าเนี่ย
อ่าฮะ
เดินไปไว้ที่นู่นที่นี่ที่นี่นั่นก็ได้ตังค์วันละ วันตอนช่วงนั้นก็ร้อยกว่าบาท
อืม
ร้อยกว่าบาทเพราะเดินตั๋วไปละยี่สิบบาท
อืม ครับ
มอไซค์ก็ของเขา
อืม
ก็ทำไปไม่ไหวเพราะเราไม่เคยทำ
ขโมย ขโมยซะ
เราไม่เคยทำ
เราเราไม่เราเราไม่ชอบทำงาน
อ่าเราไม่เคยทำ
ปล่อยได้เงินนี่ก็เหนื่อยนะ
ครับ
ขายยานี่ขายยาดีกว่า
ใช่ เราไม่เคยทำอ่ะเราก็เลยขายมาตลอด
ขายยามาตลอด
ครับ
เรียกว่าเงินได้เงินง่ายอะนะ
ใช่
อ่า ก็คือในวัยตอนนั้นช่วงอายุสิบ
สิบสามครับ
สามสิบสาม
ผมมาเช่าอยู่อพาร์ตเมนต์อยู่ข้างนอกเนี่ยตั้งแต่อายุสิบสาม
อ่า
ครับ
แล้วหลังจากช่วงและช่วงระยะเวลาของชีวิตหลังจากสิบสามเนี่ย มันโลดโผนยังไง
มันลดผลยังไงมันไม่มีอะไรมากครับมันก็ทำมาหากินไปใช่
ก็หรือว่าขายยามาตลอดเลย
ขายยาขายยาอย่างเดียวครับแล้วก็ไม่ไม่สนใจอะไร
ขายยาอย่างเดียว
นอกจาก การขายยาเนี่ยมันทำให้คนเรา ลืมตัว
อืม
ลืมตัวไปว่า มันต้องกลัวอะไร
ครับ
มันต้องเป็นยังไง
อืม
ก็เลยต้องโดนจับบ้างโดนอะไรบ้างครับโดยว่าด้วยความไม่กลัว
อืม
ผมเรียกว่าความไม่กลัวตอนนั้น
ก็เลยโดนจับ
จับ
โดนจับตอนนั้นโดนจับครั้งแรกอายุเท่าไหร่ครับผม
ตอนอายุสิบ สิบแปด
สิบแปด
จับครั้งแรกผมไม่เคยโดนศาลเด็กนะไม่เคยติดศาลเด็ก
อ่า
ผมโดนอายุสิบแปดเลย
ก็คือได้เข้าคุกใหญ่เลยครั้งแรก
ใช่ใช่ แม่ผมอยู่ที่มีนบุรี
อืม
ผมก็ไปหาแม่ผมแล้วผมไปโดนตำรวจที่มีนบุรีจับ
อืม
ก็เข้าพิเศษมีนบุรี
ก็เข้าพิเศษมีนบุรี
ครับ
ครั้งแรกเลย
ครั้งแรกเลยในชีวิตผมการติดคุกเลย
ตอนนั้นโดนโดนเท่าไหร่ครับผม
ยาตอนนั้นมัน ไม่เกินร้อยครับผมไม่แน่ใจแต่มันเกินห้าสิบเมตรแน่นอน
อืม
ก็ไม่เกินร้อยเมตรหรอกก็เข้าไปอยู่ที่พิเศษมีนเลย ติดเข้าไปก็ โอ้โห รู้รู้จักความกลัวเลย
ก็คือ
จะจะเข้าคุกแล้ว
ติดคุกครั้งแรกในชีวิต
ใช่ครับ
แบบ ไม่เคยรู้เรื่องคุกเลย
ไม่รู้เลยรู้
ครั้งแรกในชีวิตตอนอายุสิบแปด
สิบแปดครั้งแรกเลยสิบแปดกับอีกไม่ไม่กี่ไม่กี่วัน ครับ
ตอนนั้นก็ได้เข้าไปอยู่ที่เรือนจำพิเศษมีนบุรี
พิเศษมี ครับ
อ่าตอนนั้นศาลศาลตัดมาเท่าไหร่ครับผม
พิเศษมี อ่าสิบเอ็ดเดือนครับ
สิบเอ็ดเดือนเฮ้ยทำไมตัดน้อยจังเลย
สิบเอ็ดเดือนก็ตอนนั้นมันยามันไม่จะแพงแบบนี้ สมัยนั้น
อ๋อก็คือ ไม่ผมลืมไปไง
อ่า
เพราะตอนนี้เราก็สามเก้าแล้ว
เออสมัยนั้นก็
สมัยนั้นยังไม่เป็นยังมันยังไม่ขึ้นประเภทหนึ่ง
อ่าใช่มันจะเป็นยาม้าอยู่นั้นนะ
อ่า
มันก็เลย ตัดถูกหน่อย
ตัดถูก
ครับ
ตอนนั้นก็อยู่ที่พิเศษมีนบุรีเท่าเท่าไหร่ครับผม
ครับ สิบเดือนเลย
สิบเดือนเลยชนป้ายเลย
สิบเดือน เกือบชนนะครับ
ชน
ขาดไปไม่กี่ไม่กี่ยี่สิบยี่สิบวัน
แล้วก็ได้ปล่อยตัวออกมา
ครับปล่อยตัวออกมาก็ ไม่รู้จะทำอะไรเหมือนเดิมไม่กลัวแล้วเนี่ยคุกไม่กลัวแล้ว
อืม ครับ
อยู่คุกมาแล้วไม่กลัวแล้ว
อืม
โหคุกแค่นี้เองตอนแรกกลัวตั้งนานตอนนั้นนะครับที่คิดนะออกมาไม่กลัวแล้ว ไม่กลัวคราวนี้ก็ ดำเนินทางสายเดิมทำแบบเดิม
อืม แทนที่คุกจะสอนคนนะ
อืมไม่ไม่
ไม่ไม่คุกนี่ทำทำให้เราทำให้เราแบบไม่กลัวเลย
ไม่กลัวเลย
ไม่กลัว
ไม่กลัว
ตอนนั้นก็รอบแรกก็ออกมาออกมาก็เป็นไงขายอีก
ตั้งแต่วันแรกเลย เพื่อนเพื่อนไปรับเพื่อนไปรับตั้งแต่วันแรกเลย
ออกมาก็เอาเลย โอ้จัดเลย
ขายตั้งแต่วันแรกเลย
ออกคุกวันแรกก็เอาเลยนะครับ
ขายตั้งแต่วันแรกเลย
โอ้โห อ่ะก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ชีวิตของแต่ละคนนะ
ครับ
แล้วแต่บางคนเกิดมาชีวิตมันอาจจะสวยหรูแต่ชีวิตคนเรามันไม่ได้เหมือนกันทุกคน
ใช่
ผมก็ไม่ได้ทับถมหรอกนะก็แค่เพียงเรามาแลกเปลี่ยนความรู้กันจากที่เห็นดังใน
คือ
TikTok ไง
คือผมต้องบอกแบบนี้ชีวิตผมมันไม่มีต้นทุนอะไร
อืม
มันไม่มีต้นทุนอะไรหมายถึงว่าที่บ้านก็ไม่ได้รวย
ครับ
ตัวผมเองก็ ไม่ได้มีความรู้ ในเรื่องงานการทำงานอะไรเลย
อืม
เพราะว่าอยู่เด็กๆก็อยู่สลัม
ครับ
เขาทำมาค้าขายก็ไม่มีใครสอนไม่มีใครอะไร
อืม
ไม่ได้โทษใครนะครับแต่เพียงแต่ว่าชีวิตของผมมันมันคิดไปแบบนั้น
อืม เราต้องเข้าตัวเราเองนี่แหละ
ตัวเรานี่แหละครับที่ผิดนะครับ
อืม ก็คือ รอบนั้นก็คือขายออกมาขายเลย
ขายเลย
ขายได้นานไหมรอบนี้
โอ้นานๆเหมือนกันครับได้มาเป็นปีเหมือนกันนะ
โอ้อยู่ได้เป็นปีเก่งเก่งนะ
เป็นปีเหมือนกันนะเป็นปีเหมือนกันนะครับ
อ่า
เพราะว่าแต่อยู่ไปรวมๆซ่อนๆเลยนะ คือว่า จักรยานคันหนึ่งนะ
อ่า
จักรยานคันหนึ่งขับในเขื่อนหลังหลังหมู่บ้านนะครับที่มีนบุรี
อ่า
จักรยานคันหนึ่งก็ปั่นไปแต่ก็ไม่ได้นอนบ้านนะครับก็ไปนอนบ้านนู้นทีบ้านนี้ทีบ้านนั้นที
อืม
ก็ไปอยู่
ก็คือไม่เป็นหลักแหล่ง
ไม่เป็นหลักแหล่งครับ
เลาะไปเรื่อยอ่ะ
ใช่
ตรงบ้านนู้นทีบ้านนี้ทีบ้านนั้นทีอาศัยก็ขายยาไปด้วย
ใช่ ใช่อาศัยขายยาคนขายยานะครับผมบอกให้เลยตรงๆเลย ถ้าเรามียามีเงินนะบ้านไหนให้เข้า
อ่า <laughs> มิตรเยอะ
ใช่แต่ตอนนั้นสมัยนั้นนะ
<laughs> มิตรเยอะเพราะไม่เพราะเงินเงินเงินมันเยอะด้วยไง
ใช่ ใช่
ขายยาเงินมันเยอะ
ครับทำให้เหลือง
ทำให้เหลือง
ทำให้เหลือง
ก็ หลังจากที่ขายได้อีกประมาณปี
ประมาณปีครับ
ประมาณปีก็น่าจะโดนอีกแล้วรอบนี้
ก็เข้ามีนอีกเหมือนเดิม
อ๋อเข้ามินอีก
เข้ามีนอีกครับเข้ามีนอีกทีหนึ่ง แต่รอบนี้ติดสองปี
รอบนี้เยอะหน่อย
รอบนี้เยอะหน่อยสองปี กับอีกประมาณนักเดือนสองเดือนนะครับแต่โทษโทษผมสองปีหกนะ
อืม
อยู่สองปีนิด
รอบรอบสองนี่โดนยาเท่าไหร่ครับ
ๆรอบสองนี่ยา ยี่สิบกว่าเม็ดเอง
อืม
แต่ว่าเขาเปลี่ยนกฎหมายแล้วไง
เขาเปลี่ยนกฎหมายแล้ว
เขาเปลี่ยนกฎหมายแล้วช่วงระหว่างที่มันแบบเปลี่ยนกฎหมายพอดี
อืม อ่ะ
ก็เลยเยอะเลยวันนี้
อืม
ยี่สิบกว่าเม็ดไม่ถึงสามสิบครับยี่สิบเก้าเม็ดนะผมจำไม่ผิด
อืม อ่า ก็ศาลตัดมา
สองปีหก
สองปีหก ก็ตอนนั้นก็
อยู่สองปี
สองปี
ครับ
อีกหกเดือนก็เป็นส่วนวันลดไป
ใช่ใช่ใช่เป็นวันลดครับตอนนั้นผมปล่อยวันลด
อืม
ปล่อยวันลด
ก็คือชีวิตก็ท่องแต่คุกอืม
ผมมีเรื่องเรื่องหนึ่งจะเล่าให้ฟัง
อ่ะ
มันเป็นเรื่องในในพิเศษบินเนี่ยนะ
ครับ
มันเป็นเรื่องขำๆอ่ะคือว่าผมเข้าไปวันแรกเลยนะ
อืม
เข้าไปปุ๊บก็ขึ้นไปข้างบนบนขัง
ครับ
ขึ้นไปขังนะครับคนคนไม่มีเลยผมว่าเฮ้ยทำไมคุกทำไมคนไม่มีเลย เดินนี่ตัวตัวเบาขาสั่นเลยนะ
อืม
เข้าคุกแล้ว ก็ขึ้นไปเขาจะขึ้นไปห้องแรกรับผมก็ขึ้นไปห้องแรกรับ ก็มีได้ยินเสียงคนตะโกนว่าไอ้หมวย เขาบอกว่าไอ้หมวย
เรียกเราไอ้หมวย
ผมไม่รู้เขาเรียกใครตอนนั้นน่ะ
อ่า
บอกไอ้หมวยเดี๋ยวพรุ่งนี้มึงเจอกู
<laughs>
เออผมก็ไม่รู้ไม่ได้สนใจอะไรได้ยินแต่ว่าไม่ได้สนใจแล้วเข้าห้องไปนอน
ครับ
ก็มีที่หลับที่นอนมาให้ยกที่นอนมาให้อะไรมาให้
อ๋อ
ผมก็เออเฮ้ยที่นี่ก็ดูแลดีจังเออทำไมดูแลดีจังวะ
<laughs>
ก็เลย นอนปุ๊บเช้าลงมา
อ่ะ
คนอยู่พิเศษมินเนี่ยก็จะรู้เลยพอออกมาจากจากขังปุ๊บเนี่ยข้างล่างคนจะเต็มไปหมดเลย
อืม
ไม่รู้ใครเป็นใครเลย
ครับ
ผมก็งงว่าเมื่อวานคนไม่มีเลยทำไมวันนี้คนเยอะจัง
อ๋อ
ก็เดินลงมา
อีตอนเราเข้ามันเข้าศาลส่งตัวเข้าตอนมืดหรือ
มืดครับตอนมืดไม่มีคนเลย
มืดอ๋อคน คนก็ขึ้นขังหมดแล้วนักโทษก็ขึ้นขังหมดแล้ว
ใช่แล้วในห้อง ในห้องที่ผมไปนอนเนี่ยก็มีอยู่ สองสามคนที่นอนอยู่เพราะเขาเป็นผู้ช่วยเป็นอะไรเงี้ย
อืม
ผมก็โผล่ออกมาจากประตูปุ๊บเดินลงมาเดินคนกลางๆนะครับเดินลงมาปุ๊บ พอลงบันไดมาเนี่ย ลงบันไดมาก็มีคนเรียก
ครับ
ไอ้หมวยมานี่ดึงแขนไปดึงแขนมา
มีแต่คนแย่งเรา
ตอนแรกผมไม่รู้ว่าเขามันมาเรียกมาทำไม
อ่า
ผมก็จะไปกับคนนู้นจะไปกับคนนี้ จนจนเพื่อนผมอ่ะเพื่อนผมว่ามาดึงแขน
ครับ
มันจำผมได้ก็มาดึงแขนไปลากไปให้ไปอยู่กับมัน
อืม
แล้วก็เล่าให้ผมฟังผมเพิ่งรู้ว่าวันนั้นน่ะเขาแย่งผมเพราะว่าหน้าอ่อน
<laughs> เขาเห็นเขาเห็นเราเป็นหน้าอ่อน
เออ เออเขาเห็นผมเป็นหน้าอ่อน
แบบจะเอาจะรับเลี้ยงเขาไปไว้ในบ้านแบบ
ใช่เห็นผมหน้าตาอย่างนี้นะผมอยู่มีนบุรีรอบแรกเขาแย่งกันเลยนะ
อ่ะฮะ
แย่งกันเลยคือว่ามาแบบว่ามึงไปอยู่กับกูไหมอะไรอย่างงี้
เราก็เข้าใจว่าคุกไหนใครว่าน่ากลัววะแหม
ใช่
มีแต่คนต้อนรับนะ
ใช่มีคนต้อนรับแล้วผมมีขนมกินทุกวันที่นั่นจะมีอ่ากล้วยตาก
มีแต่ อ่า
มีกล้วยตากมีขนมเปี๊ยะ
อืม
มีกาแฟร้านอ่ากาแฟร้านอะไรนะก็มีกาแฟร้านไหนอะไรชื่ออะไรนะตะตะตุ๊กหรือตาอะไรเนี่ย
อืม
อยู่กองกลางข้างหลัง
ครับ
ผมจะได้กินทุกวัน
อืม
ผมได้กินทุกวันไปร้านค้านี่เขาจะให้ผมกินทุกวันวันละห้าสิบห้าสิบ
ครับ
ห้าสิบบาท ผมก็กิน
อืม
ให้ผมกินผมก็กินผมก็ไม่รู้
อืม ที่ไหนได้เขาเลี้ยงต้อยไว้
เขาเลี้ยงผมไม่ได้ผมก็รู้ทีหลังว่าจะล่อผมจะแล้ว
<laughs> มารู้ตอนจะพลาดท่าแล้ว
อ่า โชคดีที่ว่าได้ได้เพื่อนบอกได้อะไรเงี้ย
อ๋อ อืม
ก็เลยเออมึงกินของมันไปเลยเดี๋ยวพอมีอะไรเดี๋ยวช่วย
<laughs> หลอกกินเขาอีก
กินเข้าไปเนี่ยเนี่ย
ไอ้นั่นไอ้นั่นก็จ้องจะกดอย่างเดียวเลย
เออไอ้นั่นก็เออผมก็ว่ามันดูแลดีจังตอนเย็นก็มีนมมาให้มีขนมมาให้
อ่ะ
โอ้โห เนี่ยเรื่องที่ผมเข้าคุกครั้งแรกมันเป็นแบบเนี้ย
อืมก็อันนี้ก็เป็นรอบสองที่อยู่ที่มิน
อันนี้รอบแรกที่เราเนี่ยเรื่องรอบแรกอ่ารอบสองนี่ผมเก่าแล้ว
อ๋อรอบแรกรอบแรกรอบแรก อ๋อรอบสองนี่อ่า
ผมเก่าแล้วผมรู้แล้ว รอบสองที่ผมเข้าไปผมรู้แล้ว
รอบสองก็เข้าไปที่มินก็คราวนี้เรามีประสบการณ์รอบแรกอยู่แล้วก็เลยอยู่สบายหน่อย
ก็สบายหน่อยคือว่าเราพิวแล้วเข้ามาเนี่ยมีพวกมารอรับอย่างดี
สบายหน่อย อืม อืม
มาแล้วอะไรเงี้ย
คือมีคนรู้จักอยู่แล้ว
ใช่มีคนรู้จักอยู่แล้ว
แล้ว ตอนนั้นหลังจาก ก็ไม่น่าจะสองรอบนะดูจากทรงแล้วนี่ น่าจะหลายรอบอยู่
ก็อีกรอบหนึ่งก็มาที่ตอนนี้มาอยู่ที่ กรุงเทพมาอยู่ดอนเมือง
อืม
ก็มาเช่าอพาร์ตเมนต์อยู่ ก็ลากของจากที่นู่นน่ะมาขายที่นี่
มาเช่าอพาร์ตเมนต์อยู่ที่
มาไม่อยู่ ที่ดอนเมือง
ที่ดอนเมืองอีก
ใช่ที่มาทำคาโก้เนี่ยครับ
อืม
ทำคาโก้ทำไปทำมาเราไม่ไหว มันเหนื่อยแต่เรามีใบบัตรผ่านเนี่ยเราเข้าได้
อืม
เราก็ทำไงดีเราก็ไปเอางานที่ มินเนี่ยมาขายที่ในคาโก้เลย
อืม
ขายที่คาโก้เลยผมไปอยู่ในคลัง มันมีปัญหาเรื่อง โหหลายเรื่อง ผมก็โดนไล่ไล่ออกจาก ที่นั่น ก็มาก็แต่ผมวนเวียนอยู่นั่นนะเพราะผมมีบัตรผ่านแล้วนี่
ครับ
ผมเข้าออกได้ผมก็เอางานจากที่เนี่ยที่มีนบุรีมาขายในคลังเลย
เอาเข้าไปขายซะอีก
สมัยนั้นเนี่ย
อืม
เข้าไปขายเลย เข้าไปขายก็คราวนี้ผมเป็นเด็กนะแต่ว่ารุ่นโตๆเนี่ยเกรงใจผม
สรุป อือฮึ ครับ
ผมเป็นเด็กอยู่ผมก็ขายยาให้คนโตเนี่ย
อืม
โดนคาคลังเลย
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 <laughs>
ปิดคลังผมออกไม่ได้เลย
ตำรวจจับอีก
เรียบร้อยเลยเพราะว่าเขารู้แล้วว่าผมทำอะไร
อืม
บางคนก็จี้ผมเลยครับก็เลย เรียบร้อย
เดี๋ยว พอมาพอสมควรแล้วตอนนี้ไปสองเรือนจำแล้ว เพิ่งนึกขึ้นได้ เดี๋ยวขอถามรายได้รายได้แบบชัดเจนตอนเนี้ย กับช่วงที่เราทำยาเนี่ย คิดลองเปรียบเทียบตัวเงินดูนะ อันไหนมีความสุขที่สุด
โอ้โห ตอนขายยานะเงินเยอะแยะไปหมด
อืม
ได้เงินเยอะมีรถดีๆขับ มีเพื่อนฝูงที่แบบว่าคอยมาเอาใจอย่างงู้นอย่างนี้นะ
อืม
แต่มันความสุขมันก็แค่ตรงนั้นแหละ
ครับ
มันต้องคอยหลบซ่อนๆคอย อะไรหลายอย่างอ่ะ
ก็คือไม่มีความสุข
ไม่มีความสุขครับมันก็แค่นั้นอ่ะ
กับตอนนี้รายได้อาจจะอาจอาจจะไม่เยอะเหมือนเมื่อก่อน
ตอนนี้ ตอนนี้นะผมทำงานประจำนะ วันละสามร้อยห้าสิบ
ครับ
แล้วก็ทำโอชั่วโมงละสี่สิบห้าบาท
ครับ
อ่าเลิกสามทุ่มครึ่งทุกวัน
อืม
หลังจากสามทุ่มครึ่งผมก็กลับไปบ้าน ไลฟ์สดตอนสี่ทุ่มครึ่ง
ครับ
ได้วันละ กำไรนะแต่วันละร้อยสองร้อยวันละร้อยสองร้อย
อืม
รวมแล้ววันวันหนึ่งผมทำงานก็จะได้ประมาณห้าร้อยกว่าบาท แต่นอนแต่นอนตีสองทุกวันนะตีสองตีสามบางวันลากไปตีสี่
อ่ะพี่ อืมอืม อืม
แทบไม่ได้นอนเลย
อืม
กลับมีความสุข
อืม
มีความสุขที่ว่าเราเจอใครก็ได้
อืม
เราไปเที่ยวไหนก็ได้
เพื่อนไม่เยอะอาจจะไม่เยอะเหมือนเมื่อก่อนแล้ว
ไม่เยอะเพื่อนเพื่อนไม่ต้องเยอะเพื่อนไม่เยอะเหมือนเมื่อก่อนที่ว่าคอยล้อมหน้าล้อมหลัง
มีกุ้งสอปอคนเดียวอะรับจบหมดทุกอย่างแล้ว
โอ้ย
<laughs> เป็นเป็นเหมือนมีเพื่อนเป็นร้อยอะ
จบหมด
<laughs> ตอนนี้เราก็รู้ ประวัติของเก่งคอลายมาพอสมควรแล้ว
ครับ
ก็ไปมาที่ที่จากไอ้นี่มาก็สองเรือนจำ
ครับ
สองเรือนจำไปแล้ว ก็เดี๋ยวสำหรับ part นี้เราก็ จบกันไว้เท่านี้ก่อนแล้วกัน ก็เดี๋ยวไปต่อกันที่ part สอง นะ เวลามันเดินมาพอสมควรแล้วเดี๋ยวคนดูเขาจะเบื่อ นานไปเดี๋ยว part หน้านะครับก็จะมี
เอคอไลน์
เอคอไลน์ กับกุ้งสอปอนะครับมาร่วม collab ด้วย
อืมตัว จะได้เจอตัวจริงหน่อย
อ่า กุ้งสอปอนะครับที่เป็นแบบคือทุกอย่างของเก่งคอไลน์นะที่เรียกได้ว่าทุกอย่างอะ
<laughs> ใช่ใช่
ถ้าไม่มีคนคนนี้ก็ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงแล้ว
ไม่มีไม่มี ก็ยังไม่มีเกมคอไลน์นะครับ
ก็ยังไม่มีเก่งคอไลน์ก็เป็นเก่งคอไลน์มาได้ทุกวันนี้ก็เพราะเขาเดี๋ยว
ใช่
part หน้าเดี๋ยวผมจะพากุ้งสอปอกับ
เอคอไลน์
เอคอไลน์มาร่วม collab ด้วยนะครับสำหรับ part นี้ ขอลาไปเท่านี้ก่อนนะครับก็ฝากกดติดตามกด subscribe หรือกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กับช่องนะครับสำหรับ part นี้ไปกันก่อนครับผม สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ